ทำอะไรคะเนี่ย
วันนี้จะมา สอนวิธีการย้ายต้นกล้าเล็กๆอันนี้นะครับ มาลง ถ้วยปลูก
อ่าฮะ
นะครับ เพื่อให้น้องๆเนี่ยได้เจริญเติบโต ซึ่งตอนนี้ก็ เขาเริ่มมีใบจริงออกมาแล้ว นี่ให้ดูอันเล็กๆเนี้ยนะฮะก็เริ่มทยอย ย้ายได้เลยนะครับเดี๋ยวจะทำให้ดู นะครับ ก็วันนี้ดินที่ใช้นะฮะก็จะเป็นอันนี้ครับ ซื้อได้ตามร้านต้นไม้ทั่วไปนะครับ ก็อันนี้เป็นแบบดินที่เขาผสมมาให้เราเรียบร้อยแล้วนะพวก
ค่ะ
ดินดำแกบดำขุยมะพร้าวปุ๋ยหมักน้ำหมักอะไรเงี้ยก็สารอาหารก็ค่อนข้างดีทีเดียวนะครับ แต่ถ้าเกิดว่ามันยังไม่สะใจพอเราก็สามารถเพิ่มอาหารให้กับดินได้นะครับ โดย เราก็ใส่มูลไส้เดือนไปก็ได้นะครับ ซึ่งอันนี้มูลไส้เดือนก็เป็นมูลไส้เดือนแท้ 100% นะครับของพี่โป้ง Modern Dog นะครับ คือเขาเลี้ยงไส้เดือน แล้วเขาก็เอาขี้ไส้เดือนเนี่ยมาทำเป็นปุ๋ย ก็สามารถสั่งได้นะครับ ในช่องทางออนไลน์ก็มีเหมือนกันนะครับ อยากลองทำบ้างไหมคะ
ไม่อะค่ะ
ทำไมอ่ะ
ก็ต้องถ่ายทำให้คุณไงคะ นี่คือย้ายมาทำที่สวนหลังบ้าน พอฝนตกก็ยังต้องย้ายเพราะอะไรคะทำไมถึงต้องย้ายวันนี้
ครับ มันว่างวันนี้
<laughs> มันว่างเหรอ จ้ามันไม่ใช่วันนี้เรามันว่างมันว่างเกือบทุกวัน
ว่างทุกวันนี่ดูดิน
โอ้ดังปีเลยอ่ะ
ถือว่าใช้ได้นะ นี่ใส่มูลไส้เดือนนะครับ คืนดิน ของพี่โป้ง
ใส่มูลไส้เดือนผสมกับดินนี้อะค่ะ
ใช่ กลิ่น
โอ้โหมูลไส้เดือนนี้มัน เปียกๆอย่างนี้เลยเหรอคะ
ปุ๋ยชั้นดีครับ ปุ๋ยผสมกับดินที่เราซื้อมา
ก็เลยจะได้แบบดินที่มัน่คุณภาพแบบ
ใช
มีอาหารให้นอนๆน่ะเหรอ
ใช่ ครับหรือจริงๆแล้วจะใช้เป็น ดินผสมกับมูลวัว แล้วก็ราดด้วย จุลินทรีย์ชีวภาพก็ได้ อันนั้นก็สามารถแบบหมักดินทิ้งเอาไว้ได้สักเดือนหนึ่งก็จะดีมาก
โอ้โห เริ่มใส่ดินในกระถางจิ๋วอะค่ะ
ใช่ใส่ไปเลย
คือเราจะย้ายมาให้มันเป็นทีละต้นหนึ่งกระถางหนึ่งต้นนะ
ใช่ เดี๋ยวจะสอนวิธีการย้ายต้นกล้านะครับ ถ้าเกิดว่าดินถ้ามันเจอเป็นก้อนๆอะไรเงี้ยเราไม่ต้องใส่ไป
เพราะอะไร
เพราะว่าเดี๋ยวถ้า น้องไปเจอ ดินที่เป็นก้อนๆรากเขาจะ
แทงไม่ไหว
แทงไม่ไหว โอเคเราย้ายมินิคอสก่อนแล้วกันนะครับ
วิธีย้ายยังไงคะ
ย้ายนิดนึง
โอ้โหดอกบัวจิ๋วน่ารักเกิน
ลองย้ายนะฮะ ว้าว
ว้าย
ไม่ <laughs> เป็นไร เดี๋ยวจะให้ดูนะฮะ
มีอุบัติเหตุเกิดขึ้นได้
นี่รากเขาจะยาวๆอย่างนี้ อย่าให้รากขาด
ว้า
เราก็เอาวางเกียมไว้อย่างนี้นะ
เก็บไว้ก่อนเหรอ วางไว้เฉยๆนี่เลยเหรอ
เดี๋ยวทำให้ดูนะ นี่
ห้ามให้รากขาด
ใช่
ต้องค่อยๆ
ก่อนจะเอาเขาออกมาก็คือรดน้ำนิดนึง ดินเขาจะได้แบบ
แล้วเราทำไมเราถึงไม่หว่านแบบทั้งหมดเลยไม่ต้องย้ายต้องเยอะอะแบบหว่านไปเลยได้ไหม อันนี้คือสอนสำหรับปลูกในกระถางเหรอถ้าคนที่มีดินอยู่ที่บ้านอะ
ใช่ คนที่มีดินส่วนใหญ่เขาก็ทำกันวิธีนี้แหละ
แบบ
เพื่อความสวยงามด้วยแล้วก็ น้องจะได้แบบเจริญเติบโตได้ดีด้วย ส่วนวิธีการย้ายต้นกล้านะครับก็ใช้ไม้เสียบลูกชิ้นนะครับแหวกดินให้เป็นรูลงไปนะครับแล้วก็เอาต้นกล้าเนี่ยนะครับหย่อนลงไปครับแล้วก็ใช้ไม้เสียบลูกชิ้นหรือว่าไม้เล็กๆนะครับค่อยๆ ดันเขาลงไปก็ได้นะครับระวังอย่าให้รากขาดแล้วก็กลบดินเข้าไปแบบนี้เลยครับ นี่ ไม่ต้องกดแน่นมากนะครับ แค่นี้ก็ถือว่าเป็นอันใช้ได้นะครับ นี่ใช้ไม้เสียบลูกชิ้นแหวกๆไปอย่างนี้ครับหรือถ้าไม่มีไม้เล็กๆก็ใช้นิ้วก็ได้นะครับ แหวกลงไปเลยนะครับแต่ว่ามีไม้ก็จะช่วยให้เราแบบสามารถจัดระเบียบรากของเขาได้ดีขึ้น ลองทำดูนะครับวิธีการย้ายกล้าประมาณนี้ครับ ย้ายเสร็จเรียบร้อยครับต้องรีบพูดรีบเล่าเพราะว่าคนถ่ายเขาติดซีรีส์มาก
<laughs> ทำไมต้องฟ้อง ทำไมต้องฟ้องคุณผู้ชมอะคะ
เมื่อกี้ลืมบอกไปนะครับว่าเวลาที่เราย้ายต้นกล้าลงถ้วยเนี่ยนะครับต้นละถ้วยเนี่ยนะครับก็ควรที่จะย้ายช่วงเย็นไม่ควรย้ายช่วงกลางวันเพราะว่าแดดร้อนจะทำให้ต้นกล้าเนี่ย เหี่ยวเฉาได้ง่ายนะครับเช้าก็ได้หรือว่าเย็นก็ได้นะครับถ้วยละต้นเสร็จแล้วเราก็ รดน้ำมันต่อไปอย่างนี้ ตอนรดก็ต้องค่อยๆระวังอย่าให้ น้ำมันลงไปแรงมากเดี๋ยวต้นเขาจะหักได้
ต้องชุ่มแค่ไหนคะ
ก็ชุ่มประมาณหนึ่งไม่ต้องแฉะมากเดี๋ยวรากเน่า
นี่ถามแทนคุณผู้ชมนะคะไอหัวฝักบัวในซื้อที่ไหน
ว่า ซื้อที่ร้านต้นไม้มันน่ารักดีอะ
นะ
เล็กๆเงี้ยเราก็ใช้กับขวดน้ำได้ วันนี้ขอบคุณคุณวรัตยานะครับที่มาถ่ายภาพให้เดี๋ยวคงต้องลากันไปแต่เพียงเท่านี้นะครับเดี๋ยวจะทำคลิปอัปเดตกันเรื่อยๆนะครับใครมีคำถามอะไรเกี่ยวกับเรื่องการย้ายต้นกล้าก็พิมพ์ถามเอาไว้ได้นะครับเดี๋ยวจะเข้าไปตอบ
อีกกี่วันอัปเดตคะ
ก็เดี๋ยวอัปเดตเรื่อยๆ
เดี๋ยวเรามาอัปเดตกันใหม่นะคะ
ครับขอบคุณมากเลยนะครับไปดูซีรีส์ต่อได้เลยครับวันนี้รบกวนแต่เพียงเท่านี้นะฮะ ขอบคุณมากครับผม ไปค่ะ
หรือค่าอะไรค่ะ
โอ้ยยุง